วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักแล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในราศีหรือลัคนามิถุนในช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยสิบหก ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน channel Nillaya Tarot นะ เดี๋ยวเราไปนะคะ อัปเดต Energy ให้กับมิถุนกันว่าช่วงนี้คุณเป็นอย่างไร Judgment Knight of Wands Two of Cups Justice Six of Cups เป็นช่วงเวลาของการที่ คุณอยากจะตัดสินใจ อะไรบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับความรักนั่นเองนะ หลังจากที่คุณได้ใช้เวลาในการไตร่ตรองมา พอสมควรสักพักหนึ่งแล้วนะคะ มันเหมือนว่าคุณได้มีการแบบเหมือนตื่นรู้นะ หรือว่ารู้ว่าหัวใจของคุณต้องการใครอะไรแบบนั้น คุณมีความรู้สึกว่าคุณ อยากที่จะ เสี่ยงไปกับความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าคุณมีในเรื่องของความรักนะ Two of Cups เรื่องของความรักความ จริงใจ ให้กับความรักครั้งนี้ และมันเป็นความรักที่มันมีความทรงจำที่ดีๆ ให้กับคุณนั่นเองนะคะ มันเป็นเรื่องของ อาจจะเป็นคนในอดีตชาติ หรือว่าคนเก่าเพื่อนเก่าคนรักเก่าอะไรแบบนี้นะคะ ที่มันมาทำเขามาทำให้ใจของคุณนะคะ ฟูแล้วก็รู้สึก fall in love อีกครั้งหนึ่งนั่นเอง โอเค นี่ก็คือใน energy ของ มิถุนนะคะ ต่อไปเราจะไปดู energy เขาคนนั้นบ้างว่า เขาเป็นอย่างไรในช่วงนี้ โอ้ The Emperor ขึ้นมาเลยนะคะ อาจจะมี ความเป็นลัคนานะคะ ราศีเมษก็ได้นะคะ Four of Wands เจ็ดดาบ Queen of Wands มีความเป็นชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนั่นเอง แล้วก็เจ็ดเหรียญนะคะ เอาละตัวเขานะคะ มาดูโปรไฟล์ของเขากันก่อน จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่เรียกว่า มี หน้าที่การงานที่ดีนะคะ หรือไม่เขาก็แบบมีโปรไฟล์ดีแหละนะ เป็นคนที่มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองนะคะ แล้วก็อาจจะ อาจจะทำงานนะ ในด้านของการบริหารการปกครองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าเขาอาจจะ มีข้อเสียนิดนึง ตรงที่ว่าโอเค เขาอาจจะแบบ คือทุกอย่างดีหมด เขาก็เลยอาจจะเป็นคนค่อนข้างมีอีโก้นะ แล้วเขาก็บางทีรู้สึกอย่างไรอาจจะไม่แสดงออกมาตรงๆนั่นเอง เขามี energy ของ ความเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณนะ ในอดีตคนเนี้ย เคยใช้เวลาร่วมกับคุณนะคะ มีความสุขกันมากๆเลย ในอดีตที่ผ่านมานะ มีความสุข มี มี energy ของแบบมีความเป็นคู่ด้วยนะคะ อาจจะเคยตกลงสัญญากันนะ ในเรื่องของ commitment ในเรื่องการแต่งงาน ในเรื่องการที่แบบชัดเจนในความสัมพันธ์ หรือวางแผนอนาคตร่วมกันเลยทีเดียว แต่แล้วจู่ๆมันก็มีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์นะ อาจจะเป็นเรื่องของตรงนี้เป็นเจ็ดดาบขึ้นมานะคะ มันเหมือนกับ มันมีเรื่องการ อะไรที่ทำลับหลังหรือว่ามีการปิดบังซ่อนเร้นในความสัมพันธ์นี้นะคะ หรือว่ามีความไม่พร้อมในความสัมพันธ์ขึ้นมา อยากหลีกหนีความสัมพันธ์ นะคะ หรือว่าการไม่ให้ชัดเจนกับความสัมพันธ์ก็ตาม เขาอาจจะเคยมองเอ่อคุณค่าในตัวคุณน้อยกว่าที่ควรจะเป็น หรือว่าอาจจะไม่ได้เห็นคุณค่าคุณที่ผ่านมานะ อืม แต่เขาอะ ก็รู้สึกว่า เขาผูกพันกับคุณ นะคะเขาเหมือนกับเขารู้สึกว่าเขาลงทุนไปกับความสัมพันธ์นี้เยอะแล้วนะ มีการ ในเรื่องของ ทำสิ่งต่างๆหลายๆอย่างให้กับคุณนะคะ แล้วเขาก็รอดูในเรื่องของ ผลผลิตนะคะ การเก็บเกี่ยวผลผลผลประโยชน์อะไรในความสัมพันธ์เนี้ย ประมาณว่า สิ่งที่เขาได้ลงทุนลงแรงทำไป เกี่ยวกับความสัมพันธ์นั้น คุณจะพิจารณามันหรือเปล่าอะไรแบบนั้นนั่นเองนะคะเอาละนี่ก็คือใน energy เขาคนนั้น ต่อไปเราไปดูนะว่าสถานการณ์และแนวโน้มสำหรับ มิถุนเป็นอย่างไรนะคะ สถานการณ์และแนวโน้ม ไพ่ใบแรกคือ Five of Cups มีเรื่องราวของความเศร้าเสียใจอะไรอาวรณ์ขึ้นมานะ มันเหมือนเป็น เอ่อ energy แห่งความคิดถึงนะ ความคิดถึงภาพเหตุการณ์เก่าๆที่มันลืมไม่ได้นะ เอ่อ ไม่ ไม่สามารถ move on ได้อะไรแบบนั้นนั่นเองนะเนี่ย Five of Pentacles ด้วยนะคะ ความผิดหวังโดดเดี่ยวอ้างว้าง ความรู้สึกเหน็บหนาวในใจ ในอดีตที่ผ่านมานะ คุณอาจจะรู้สึกถึงความ อ้างว้างว่าถูกทอดทิ้งให้อยู่คนเดียว นะ แล้วก็เป็นอะไรที่เราจะต้องไปวิ่งไล่ตาม ความสัมพันธ์นี้จนเรารู้สึกเหนื่อยนั่นเองเนี่ยคุณรู้สึกเหนื่อยมากเลยในความสัมพันธ์ Ten of Wands นะคะ มันเหมือนกับ มันอยากที่จะไปต่อนะ แต่มันก็เหมือนการแบกรับภาระอันหนักอึ้งนะ ตัวคุณเองก็อาจจะมีภาระ ในชีวิตด้วยนะ หลายๆคนที่เขา คาดหวังกับคุณนะ มันทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย รู้สึกล้า นะคะ หรือว่าแบบเนี้ยดูหน้าตาแล้วเคร่งเครียดเลยทีเดียว The Star จากเหตุการณ์นะคะที่มันเหมือนมีการที่ต้องพลัดพราก ถูกโดดเดี่ยว มันทำให้คุณต้องหันกลับมาลุกสู้เพื่อตัวเอง นะคะ ลุกขึ้นมาสู้ด้วยตัวเองนั่นเอง The Star อาจจะมีธาตุเอ่ออันนี้คือชาวกุม นะคะ คุณพยายามที่จะมุ่งหาความสำเร็จให้กับตัวเองอยู่ด้วยความหวังและการเยียวยา คุณเยียวยาตัวเองมาได้จนสำเร็จ ดูดีขึ้นในทุกๆด้านนะคะ และตอนนี้นะคะเหมือนกับคุณได้อยู่กับตัวเองมาสักพักแล้วนั่นเอง ตอนนี้นะคะคุณอยากเริ่มต้น กับตัวเอง ใหม่อีกครั้งหนึ่ง คุณมี passion ในสิ่งที่ต้องทำมากมายนะคะ แล้วก็มันมีบางอย่างที่คุณจะต้องลงมือและทำมันให้สำเร็จให้ได้นะ ส่วนในเรื่องราวของความรักเนี่ย แน่นอนว่าคุณมี passion กับใครสักคนนั่นเอง ใครคนนั้นอาจจะเป็นคนที่แบบว่าเคย เอ่อเดินไปจากคุณนะคะ ดูเหมือนคุณจะเคยมีเรื่องราวของความไม่เข้าใจกัน นะ แล้วก็ จากที่เคยแบบงอนง้อกันอะไรเงี้ยนะคะ แล้วเขาดูนิ่งเฉย นิ่งเงียบไป ดูเขาไม่ งอนง้อคุณ เหมือนแต่ก่อนอะไรแบบนั้น จนคุณคิดว่า บางครั้งคุณอาจจะต้องหาสิ่งใหม่ๆ หรือเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ คุณอยากได้ความมั่นคง คุณอยากได้ความชัดเจน นะคะ นี่คือไพ่หนึ่งเหรียญ มีผู้ที่เกี่ยวข้องเข้ามานะคะ นั่นก็คือ Knight of Cups เอ่อ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก Eight of Wands นะคะ Page of Wands คือคนเนี้ยเขาก็ยังมีความปรารถนาในตัวคุณนะ แต่เขาอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เหมือน เขายังไม่ค่อยพร้อมกับความสัมพันธ์นะคะ หรือเขาอยากที่จะไปหาเริ่มต้น สิ่งใหม่ๆ อะไรแบบนั้น มันก็เลยดูเหมือนคุณคิดว่าเขาน่าจะ ยังไม่พร้อมหรือว่า ยังไม่ จริงจังกับคุณนั่นเอง เนี่ยคุณมีความรู้สึกว่าคุณดีลกับใครสักคนหนึ่งที่เขายังอยากที่จะใช้ชีวิตอิสระล้านลา นะคะ The Fool มันทำให้คุณปล่อยวางในตัวเขานะ ปล่อยวางลงไปเยอะอะ และนี่ก็คือ Three of Swords เพราะว่าคุณ เหมือนกับคุณอะมีความรู้สึกเสียใจนะคะ เสียใจแล้วก็ เคยเจ็บปวดผิดหวังนะคะ กับเรื่องราวของความรักที่มันดูเหมือนว่ามันอาจจะมีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องวุ่นวายนะ มันก็เลยเป็นช่วงของการ healing ทำใจแล้วก็เยียวยาของคุณ ซึ่งคุณอาจจะกำลังนั่งพิจารณาอยู่นะว่า เราจะ ไปยังไงกับความสัมพันธ์นี้ หรือจะให้โอกาสความสัมพันธ์นี้ไหมนะคะซึ่งดูเหมือนว่าคุณจะยัง คิดถึงนะ คิดถึงโมเมนต์ที่เคยดีในความสัมพันธ์นี้นั่นเอง เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่า ข้อความในใจของเขาคนนั้น เขาคิดและรู้สึกอย่างไรนะคะกับมิถุน เขาบอกว่า I spent many years of my life trying to prove myself เขาใช้เวลาหลายปีหรือว่านานพอสมควรแล้วนะในการที่ พิสูจน์ ตัวตนกับคุณนั่นเอง I realized that no one loved me like you do. แล้วในที่สุด <coughs> เขาก็ได้รู้ว่าไม่มีใครรักเขามากเขามากเท่าคุณอีกแล้ว I don't believe in true love. ปกติเขาอาจจะไม่ค่อยเชื่อนะว่ารักแท้มีจริงหรือเปล่า แล้วความรักครั้งนี้มันเป็นรักแท้หรือเปล่า I learn a lot along the way แต่เขาเหมือนได้เรียนรู้อะไรมาเยอะ นะ จากการที่คุณและเขาไม่ได้คุยกัน If you were me, you would do the same. ถ้าคุณเป็นฉัน คุณก็คงจะทำสิ่งเดียวกัน ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูข้อความนะคะที่ซ่อนไว้ในความสัมพันธ์นี้คืออะไร ข้อความที่เขาซ่อนเก็บไว้ในใจนะคะสำหรับคุณก็คือ Sometimes I stay awake thinking about you. บางครั้งเขาก็ นอนไม่หลับด้วย เพราะว่ามัวแต่คิดถึงคุณนั่นเอง เขาคิดเรื่องถึงคุณ You and I were too young. คุณกับเขาบางทีก็เหมือน เขามีความรู้สึกว่าอาจจะหนึ่ง ยังเด็กเกินไปสองดูเหมือนว่าบางครั้งก็ ยังเหมือนไม่ค่อยมีวุฒิภาวะมากพอก็ได้นะ You came closer than anyone. แต่คุณก็เข้าใกล้เขามากกว่าคนอื่นๆแหละ I want to feel that way again. เขายังต้องการรู้สึกนะคะ แบบนั้นอีกครั้งหนึ่งสิ่งที่คุณกับเขานะคะได้เคยใช้เวลาร่วมกันเนี่ย เขารู้สึกดีเขาก็อยากที่จะมีความรู้สึกนั้นอีกครั้งนั่นเอง We both know I'm not the one for you. แต่เหมือนกับคุณทั้งคู่อ่ะ มันจะมีปัญหาเรื่องแบบเหมือนมีบุคคลอื่นนะ ที่ เข้ามาวุ่นวายแล้วแบบบางทีคุณก็อาจจะรู้ว่า เขาไม่ได้มีคุณคนเดียวหรืออะไรแบบนั้นนะคะ เอาละเดี๋ยวเราจะไปดู เส้นทางแห่งความรักในครั้งนี้คืออะไร ของมิถุนมันเป็นต้องผ่านอะไรกันมาบ้าง reclaim space เหมือนที่ผ่านมาจะแบบมีคนขอพื้นที่ส่วนตัวนะคะ bad attitude เพราะว่ามีไอเนี่ย ความคิดทัศนคติที่เป็นลบต่อกันนะคะ unconditional love ความสัมพันธ์กำลังจะต้องปรับเปลี่ยนให้กลายเป็น unconditional love นะคะรักแบบไม่มีเงื่อนไข นะเมื่อมีความรักแบบไม่มีเงื่อนไขไม่ คาดหวังมากเกินไป ไม่ยึดติดไม่ control มากเกินไป จะมีการ start to talk เริ่มต้นพูดคุยกันอีกครั้งนั่นเอง